เร็วๆค่ะ
อ๋อ
เร็วค่ะ มาเร็วค่ะ ถ่ายรายการแล้วค่ะ
โอ้ เอ้ย
โอ้ตายแล้วพี่ก้อง
มันเจ็บเข่าก๊อบแก๊บ
เอาจริงๆนี่ทำเป็นเล่นพี่
อะไรคะ
ถ้าอย่าทำเป็นเล่นนี่จริงเหรอเนี่ย
ฮะ
อ้าวหูก็ไม่ได้ยิน
อะไรนะ
นึกว่าแค่
หูก็ไม่ได้ยิน
นึกว่าแค่เข่าหูด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
อ๋อ
อ่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่
ขอต้อน
ับ
ะ
รับเข้าสู่รายการ Are You Okay?
Are you okay?
ดีค่ะ
สบายดีหรือเปล่าคะพี่ก้อง
พี่ไม่ได้ยินจริงเหรอ
อะไรนะคะ
เนี่ย
เอาหูมาหูข้างนี้ที่อะไรนะ
ฮัลโหล
ว่าไงนี่ได้ยิน
อ๋อ ไม่ เขาทำ noise cancelling ไม่ได้ยินเสียงคุณคนเดียว
โอ้ไม่เป็นไรครับ
เพราะรำคาญเสียงไง
โอเค
<laughs>
ยอม
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มที่แล้วนะคะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงค่ะ
อ่า
คุณหมอก้องคะ
ใช่ครับไม่รู้ว่าต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างวันนี้จะมาเก็บข้อมูลเพราะผมกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วไป
หยุดก่อนค่ะ ฉันเองเป็นคนก้าวคนแรกไม่ใช่พวกคุณค่ะตามฉันมาเลยค่ะ
เชิญ
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปสิคะ
จ้ะ
9 ชิด 9และตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริพรพุทธรังสีท่านผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ ปัจจุบันนี้เราได้ยินคำนี้เยอะมากๆเลยคือสังคมผู้สูงอายุเลยอยากจะขออนุญาตสอบถามว่าปัจจุบันนี้อัตราการเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
เป็นที่ทราบโดยทั่วไปเนาะว่าผู้
อืม
ครับ
สูงอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก
ทั่วโลก
ทีนี้ของประเทศเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แล้ว
เข้าแล้วแบบสมบูรณ์ด้วย
อ๋อ
คำว่าสมบูรณ์คือ
สมบูรณ์
20%
อ๋อ
ของประชากรที่มากกว่า 60
ท่านผอ.คะเขาตัดเกรดที่60ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้บางประเทศที่เจริญแล้วที่มีผู้สูง
65
65 ถูกต้องค่ะ
อืม
อยากทราบอีกนึงตอนนี้ประมาณนะความพร้อมขององค์กรต่างๆที่จะดูแล พวกผู้สูงอายุนี่มีเยอะมากไหม
รัฐบาลเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในแผน ยุทธศาสตร์มาตั้งแต่
ครับ
อืม
ยุทธศาสตร์ 20ปีมามันเริ่มต้นนานแล้วแต่ว่ามันทำมากันเรื่อยๆอย่างที่เรารู้อยู่การเตรียมพร้อมมันเตรียมพร้อมทุกด้านเลยตั้งแต่เรื่องของเศรษฐกิจการเงินของผู้สูงอายุการเป็นอยู่นะคะเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของ
หลายปีแล้ว
อืม
สุขภาพเรื่องของสังคม
อืม
อืม
คือเขาพยายามจะดูแลทุกด้านของผู้สูงอายุค่ะ
ทุกด้านนะเนาะทุกด้าน
จริงๆแล้วทุกคนนะคะก็เริ่มมาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
ครับ
อืม
ว่าเราจะเตรียมตัวยังไงจะรับมือยังไงคราวนี้ค่ะเขาว่ากันว่ายิ่งอายุมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเราแตะเลขที่60เนี่ย
อืม
ยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยมีอะไรบ้างคะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ค่ะที่จริงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของคนเราเนี่ยมันจะเสื่อมถอยลงเรื่อยๆเนาะทั้ง
ครับ
ฮะ
โดยเฉพาะด้านร่างกายจริงๆมันรวมจิตใจด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
จริงๆตั้งแต่40เนี่ยมันเริ่มถอยไปเรื่อยๆแล้ว 40
อืม
อ๋อ
50 60 แล้ว
คือที่ว่าเสื่อมเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดคือเรื่องร่างกาย
อ๋อ
แต่ก่อนเราเคยทำอะไรได้แบบ100ตอนนี้อาจจะ
ค่ะ
ไม่เหนื่อย
เหลือ 90 80ใช่
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ทำอะไรไม่เคยเหนื่อยเลยค่ะวิ่งงานได้ตลอดเลยเดี๋ยวนี้เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ
แต่คุณก็ยังวิ่งอยู่แต่
อืม
อะไรแต่น้อยลง
อาจจะน้อยลงเออ
คือมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เสื่อมถอยทุกระบบเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
ครับใช่อันนี้คือด้านร่างกายแต่ด้านจิตใจก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเลยต้องเตรียมตัว
ด้านร่างกาย ด้านค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันต้องสวนทางกันรู้ไหมคะคือไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจเนี่ยมันถอยลงแต่เงินในบัญชีเราอะต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องมากขึ้น
มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า
เอาไว้ดูแลใช่ไหม
เราต้องเอาตรงนี้มาใช้ในการดูแลตัวเอง
แต่ถ้าเราดูแลก่อนเนี่ยการใช้เงินในดูแลสุขภาพมันก็
บอ อืม
จะไม่ต้องใช้เยอะ
ไม่ต้องใช้เยอะ
นั่นแหละค่ะงั้นเราควรจะดูแลตัวเองยังไงดีคะ
เออถูกต้องเลย
เนี่ย
จะได้ไม่ต้องใช้เงินที่
มามา
จะได้รู้เออ
ตรงนี้มันมีเงินเยอะๆเราก็จะได้แบบเก็บเงินได้เยอะ
เผื่อผมจะตั้งใจเลยเผื่อว่าผมจะได้อยู่ถึง60
ๆเขาเรียกว่าเขาจะตั้งใจแก่
อ่า
อย่างมีคุณค่า
แกยังมีคุณภาพเออ
ถูกแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ทำยัง
มา
เพราะนั้น
ไงคะ
การดูแลก็คือพฤติกรรมสุขภาพของเราทั้งหมดที่เราดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยต้องนึกถึงว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร
อื ม
อืม
เรื่องสำคัญเรื่องอาหารนี่สำคัญที่สุด
อืม
การกินเนาะ
อ๋อ
อ๋อกินทุกอย่างกินเข้าไปกินเข้าไปกินง่าย ออกยาก
อ๋อ
เออปัญหาท้องผูก
มันออกไม่ได้
ไม่ใช่ท้องผูกอย่างเดียว
ไม่ออกด้วย
มันไปสะสมไข
สะสม
อืม
มันนู่นนี่จะลดน่ะมันยากมากเข้าง่าย
อืม
อืม
เขาเรียกเข้าง่ายออกยากนะ
อ่า
งั้นอะไรที่ควรเลี่ยงครับ
อ๋อไขมัน
ครับผม
เนาะแป้งเยอะผู้สูงอายุก็
อ๋อ ไม่ได้อีก
มันต้องการน้อยลงแล้ว
คือเราไม่ได้ใช้พลังงานเยอะเหมือนตอนเรา
อื
ใช่
เป็นหนุ่มสาวเนาะ
ม
ใช่ถูกค่ะเพราะนั้นเราก็กินให้เหมาะสมถามว่ากินความกินเหมาะสมเนี่ยเหมาะสมแล้วก็เปลี่ยนแปลงเมนูอาหารบ่อยๆคือกินหมุนเวียนเราต้อง
อืม
อืม
หมุนเวียนอาหารอย่ากินอะไรซ้ำๆๆๆกันทุกวัน
เขาเรียกว่าให้มีความหลากหลาย
ไม่
แล้วก็
ใช่ไหมครับ
ได้
อาหารที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคทั้งหลายอ่ะเช่นหวานเกินไป
มัน
มันปิ้งย่างแล้วก็อาหารแปรรูป
เค็ม
อ๋อ
แปรรูป
โดยเฉพาะแปรรูปเนื
ไส้กรอก
ไส้กรอกเลยคิด้อยู่เลย
อสัตว์เนี่ยมันมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าทำให้เกิดมะเร็ง
อืม อ
ท่านผ
ชัดเจน
ืม
อคะแต่ว่าหนูชอบโดนแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะยุ่งกับฉันเลยนะเดี๋ยวฉันก็ตายแล้วขอฉัน
เออ
อ้าว
กินอะไรอร่อยอร่อยได้ไหมล่ะอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาจำกัดฉันอย่าง
เออ
ก็คือ
เงี้ยค่ะ
แต่มันคงไม่ใช่กินทุกวันป่ะ
ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่า อาจจะเวลากินได้น้อยลงไง
ใช
กินให้หนึ่งกิน่ให้น้อยปริมาณน้อยแล้วก็หมุนเวียนอาหารกินให้หลากหลาย
อ
อืม
มากขึ้น
ืม
ครับผม
ตามหลักการเราจะไปบอกห้ามนู้นห้ามนี่ในชีวิตคนปัจจุบันมันห้ามยากเรื่องที่สองการออกกำลัง
เขาจะเครียด
อ่
กาย
ออก
า
การเตรียมความพร้อมเนี่ยเพื่อให้ร่างกายที่เสื่อมถอยลงเนี่ยสามารถทำหน้าที่
กำลังกาย
อ
ของมันได้
ครับ
ื
อย่างเช่นเราดูแลเรื่องหัวใจหัวใจสำคัญใช่ไหมคือออกกำลังกายเพื่อรักษาการทำงานของหัวใจให้ดี
ม อืม
ระบบ
ขึ้น
ไหลเวียนโลหิต
อืม
ใช่ค่ะ
และระบบหายใจสองอย่าง
ค่ะอันที่สองคือระบบไอ้กล้ามเนื้อเรากล้ามเนื้อมันจะลีบลงไปเรื่อยๆไม่ได้ใช้
ครับ ครับ
อ๋อ
งานต้องทำยังไงให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นการยืนการเดินการนั่งอะไรต่างๆการหยิบจับอะไรจะเห็นว่า
อืม
ให้มันมีแรง
ผู้สูงไม่มีแรงแล้วพอ
อ
เนาะ
สูงอายุไม่
ืม
เรื่อง balance
มีแรง
อ
ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวล้
ค่ะ
ื
ม
แล้วเรื่องการทรงตัวอย่างที่คุณหมอก้องบอกก็คือ balance ทรงตัวยังไงแล้วก็ต้องยืดหยุ่นกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆหลักการสำคัญของเรื่องออกกำลังกายเนี่ยเพื่อจะ
ม อืม
maintain ให้ร่างกายเนี่ยยังสามารถทำหน้าที่ของมันได้ดีหรือว่า
อืม
ไม่แย่ลงไปกว่านี้
แต่ก็ไม่ควรออกหนักเกินไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ควรออกกำลังพอดีพอดีกับร่างกายเราอายุตอนนั้นอยู่
แกว่งแขนเนี่ยควรจะทำทุกืวันตื่นมาตอน
อ ม
อาราบิกแบบที่ไม่รุนแรงมาก
เช้า
ครับ
อืม
เนาะเดินถ้าใครยังไม่สูงอายุมากก็ยังวิ่งเหยาะๆได้แต่
ผม
อืม
ว่าการเดินนี้สำคัญมากเลย
ครับผม
การพักผ่อนให้เพียงพอผู้สูงอายุถ้าอดนอนนี่แย่มากเลยนะ
อ๋อ
แต่ว่าผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาหนึ่งคือนอนหลับยาก
หลับยากตื่นง่าย
ใช่ค่ะใช่
อืม
ตื่นแล้วไม่ค่อยหลับ
อ่า
ใช่ตี 3ตื่นแล้วเรายังไม่ทันหลับเลย
ทำงาน
อืม
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าหลายๆคนนะ60
ถูกค่ะ
70แต่ดูแล้วว่าแข็งแรงกว่าพวกเราอีกเพราะว่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นผอ.คะวันนี้ขอท่าออกกำลังกายให้สักนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะ
เผื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะบอกว่าฮะมาว่าฉันเป็นผู้สูงอายุเหรอดูซะก่อนว่าฉันสามารถออกกำลังกายแล้วก็มีแรงเยอะกว่าพวกเราอีก
อ่า น้ำผลไม้ดีโด้ เชิญเลยฮะ
ขออนุญาตแนะนำอาจารย์แอนนะคะอาจารย์ศิริลักษณ์แก้วทองนะคะจะมาสาธิต
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
การออกกำลังกายในผู้สูงอายุโดยเฉพาะการเพิ่มเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์แ
ค่ะ
สวัสดี
อน
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
แอน
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อาจารย์แอนก็คือมาแบบไม่ต้องรู้เลยว่าฉันทำหน้าที่อะไรแต่ถือดัมเบลมาด้วย
ถือดัมเบลมาแล้ว
ค่ะอุปกรณ์พร้อมค่ะ
อ่า
อุปกรณ์พร้อมแล้วงั้นเราก็พร้อมฟังแล้วค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ต้องแนะนำก่อนว่าด้วยความที่ผู้สูงอายุนะคะพอเวลาที่อายุมากขึ้นเนี่ยค่ะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเขาจะลดลง
อืม
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะเราก็เลยต้องมีการออกกำลังเพื่อที่จะเสริมสร้างกำลังของกล้ามเนื้อให้ดีขึ้นนะคะซึ่งวิธีการเสริมสร้างเนี่ยค่ะวันนี้ค่ะมีท่ามาฝากหนึ่งท่า
ครับ
อ่า
สำหรับการเสริมสร้างกำลังของ
ผม
อันนี้อยู่ที่บ้านก็ทำได้
กล้ามเนื้อ
ทำตามเราได้เลยเนี่ย
อยู่ที่บ้านทำได้นะคะแล้ว
ได้หมดเลย
ถ้าไม่มีดัมเบลทำยังไงคะ
ถ้าไม่มีดัมเบลนะคะสามารถใช้ขวดน้ำ500 ซีซีค่ะ
นี่
อ๋อ 500
แค่นี้
ใช้แทนได้
ซีซีก็คือ
ขวดเท่านี้เลย
ค่ะขวดเท่านี้
ครึ่งโล
วิธีการเริ่มแรกนะคะแยกขาออกค่ะให้ความกว้างของขาเนี่ยนะประมาณเท่ากับไหล่เปิดไหล่ออกแบบนี้นะเสร็จแล้ว
ครับผม
<coughs> ให้ย่อขาค่ะย่อขานะเหมือนคือท่าสควอตนั่นแหละ
อืม อ่า
เกือบจะนั่งเก้าอี้อะเนาะเกือบจะนั่งเก้าอี้
นะคะอันนี้นะคะให้ย่อเท่าที่ผู้สูงอายุนะคะจะ
มันเจ็บเข่า
ถ้าเกิดมัน
ใช่
เอาได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
อย่างนี้ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
อ่า
อาจารย์ค่ะถ้าสมมติว่านั่งล่ะทำได้ไหม
ไม่ไหวเนี่ยสามารถนั่งได้
นั่งเก้าอี้ทำ
อ่า
ใช่ค่ะนะคะคือด้วยความที่ท่านี้มันได้ total body เนาะ
Total body
ครับ
yes นะคะดังนั้นนะคะเวลาที่เรานั่งเนี่ยทำยังไงเราจะให้ได้ total body ด้วยเราเหยียดขาขึ้นมา
อ๋อใช่
เหยียด
เนี่ย
อืม
คุณไดเหยียดขาขึ้นมาเกร็งค้างไว้
อ๋อเนี่ย
แต่ว่าคุณไดต้องนั่งให้เต็ม
ต้องนั่งให้ชิด
นะต้องบอกก่อนนะคะว่าเก้าอี้อันนี้ไม่เหมาะสมในการออกกำลัง
ได้ดันไว้อยู่
อืม
กายเพราะว่า
โซฟาได้ไหมคะ
มันไถไปไถมาใช่ต้องไม่มีล้อพอเราแยกขานะคะแล้วทิ้งน้ำหนักลงมาเวลาที่ทิ้งน้ำหนักนะคะนิดนึงค่ะว่าเข่าอะค่ะจะต้องไม่เลยปลายเท้าทิ้งน้ำหนักให้ลงที่ก้นแล้วก็สะโพก
ต้องไม่มีล้อต้องไม่มีล้อ อ่ะ
ตั้งดัมเบลขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นะคะแล้วค่อยๆยกตัวขึ้นนะคะเหยียด
Hammer ยกตัว
แล้วก็เหยียดแขนขึ้น
อ๋อ อย่างนี้เหรอหมออย่างนี้เหรออาจารย์ปุ๊บแล้วก็ขึ้นอย่างนี้
ใช่ค่ะท่านี้ที่จริงมันเหมือนเป็นท่าที่บวกกัน2ท่าค่ะระหว่างสควอตนะคะกับท่าการเหยียดขึ้นไปแนวตรงของแขนสองข้าง
อ๋อ
ครับผมอันนี้ก็จะได้ไหล่
แบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะทำช้าๆค่ะแล้วก็ลงมา
อืม
พร้อมย่อลง อย่างนี้ค่ะขึ้น้
ชา
อันนี้กระตุกว่า
ท่านี้จะเหมาะกับคนที่การทรงตัวดีๆคนทำกี่ครั้งทำไปเรื่อยๆสักประมาณ
ๆควรทำกี่ครั้งคะ
3-5 นาที
ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อย
วันละประมาณ35 นาทีพอละ
คราวนี้เนี่ยท่านี้จะเป็นท่าที่เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วมีท่าอีกท่าหนึ่งที่จะมาฝากนะคะด้วยความที่ผู้สูงอายุอะค่ะพอเวลาที่ อายุมากๆเนี่ยการเผาผลาญในร่างกายจะลดลง
ครับ
อืม
ดังนั้นมีโอกาสที่จะอ้วนลงพุงได้ง่ายวิธีการนะคะทำยังไงเราถึงจะลดหน้าท้องเราลงได้นะคะเริ่มต้นนะคะให้เหยียดแขนไปในแนว แยกขาออกแล้วเหยียดแขน
ขาตรงนี้อยู่แค่แบบนี้
เหยียดแขนไปนะคะตามองตามแขนด้วย
นิ้วใช่ไหมครับมองนิ้ว
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่มองไปตามมือตามมือ
อ่ะ แล้วก็
ซ้ายแล้วก็ขวา
เหมือนแปลงร่างอะเนาะ
เวลาที่ทำนะคะเปิดไหล่แล้วก็เหยียดแขนให้ตึง
พยายามเหยียดให้สุดเปิดไหล่เยอะ
อันนี้คือ 1อันนี้คือ2ต่อไปค่ะ3มาในแนวข้างล่าง
ๆลง
ลง
ขาเปิดไหมขาเปิดไหมไม่เปิด
4 ไม่อยู่เฉยๆเลยค่ะอยู่เฉยๆเลย
ไม่เปิด อุ้ยถ้าเกิดทำอย่างนี้
อืม
นี่ค่ะ
มันต้องสี่ห้า
อย่างนี้
เดี๋ยวอันนั้นจะเร็วไปหน่อยนะคะเราผู้สูงอายุนะคืออันที่จริงแล้วเนี่ย
ต่อ
ช้า
ค่ะใช่ก็คือไม่จำเป็นต้องทำเร็วนะ
ๆไม่งั้นเดี๋ยวบาดเจ็บ
ก็คือขึ้น
อาจจะเกิดการบาดเจ็บเวลาที่ทำเนี่ยให้เหยียดแขนที่สุดจะรู้สึกไหม
ครับ
ตึง
ว่ามัน แล้วเดี๋ยว
มันดึงตรงนี้ด้วยดึงตรงท้อง
แถมอีกนิดนึงคืออันนี้มันเฉียงสองข้างแล้วนะคราวนี้เนี่ยให้ทำเหมือนกับผลักของไปข้างๆ
ครับ
ปล่อยพลังนะปล่อยพลัง
ซ้าย เหมือนผลัก
ปล่อยพลัง
ผลักเหมือน
เหมือนกำลังถ่ายทอดกำลังภายใน
เหมือนหนังจีน เหมือนหนังจีน
ครับ
มาข้างขวา แล้วก็ไปข้างซ้ายเหยียดให้สุดนะมันจะได้เรื่องมันจะโอเคต่อเมื่อเราเหยียดให้สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่
อืม
ก๊อบแก๊ป
กับว่าผู้สูงอายุสามารถทำได้แค่ไหน
ใช่เพราะบางคนไหล่ติด
เอาเท่า ใช่เอาเท่าที่องศาที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้
กี่นาที
เหมือนกันค่ะประมาณเนี่ยค่ะประมาณอันที่จริง 3 นาที 3 นาทีถึง5
3 ถึง 5
นาทีก็เต็มที่แล้วค่ะ
อ่า
สำหรับผู้สูงอายุอันนี้ฝากมา2ท่าพอดีกว่าค่ะนะ
อ่า ถ้าเกิดอยากดูมากกว่านี้เข้าไปดูเว็บไซต์เราได้ไหมมีไหม
ค่ะ ในเว็บไซต์มีเป็นแอนิเมชันสามารถเข้ามาได้
โหทำตาม
เข้ามา
ชื่อ
ได้
ดูได้
เว็บไซต์อะไรเว็บไซต์อะไร
เลยง่ายเลยครับ
เว็บไซต์ของศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและ
นี่เปิดดู
นี่ครับมันขึ้นข้างล่าง
สุขภาพอนามัย
เลย
นี่แหละครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามีเปิดคอร์สนะคะ2คอร์สด้วยกันนะคะ
เออ
ครับ
เป็นหลักสูตรสำหรับผู้สูงอายุค่ะแนะนำนะคะก็คือเป็นหลักสูตรผู้สูงอายุดูแลตัวเอง
อืม
ค่ะ
นะ1หลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งสำหรับผู้ดูแลค่ะนะคะสามารถติดตามพวกรายละเอียดต่างๆได้ทางเว็บไซต์ของศูนย์ฝึกอบรมค่ะแล้วก็
อืม
Facebook ค่ะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ผม
พี่แอนอาจารย์แอนหนูถามหน่อยแสดงว่าติดต่อได้เลยแล้วก็มามีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีค่ะฟรีค่ะสำหรับ2คอร์สนี้กำลังจะเปิดอีกนี่ค่ะประมาณ 2 เดือนข้างหน้าเดือน2
ฟรี
เดือนข้างหน้า
รีบสมัครก่อนเลยนะคะ
รีบเลย
ค่ะ
รีบเลยแล้วก็ไปลองใช้จริงๆเวลาออกกำลังกายเปิดเพลงก็ได้เนาะ
ใช่ทำไม่เบื่อ
ใช่ใช่ใช่
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่เบื่อได้เลยนะคะ
Kissy face Kissy face
ขอบคุณอาจารย์แอนมากๆเลยค่
ค่ะ
ขอบคุณค
ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
รับ
พอ
ค่ะ
พี่ก้องมีธุระอะไรหรือเปล่า
รอกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวมาหามึงไปบอกเพื่อนเดี๋ยวออกกำลังกายยังไง ลิ้นติดโปรแฟร์มาต้อนรับศักราชใหม่ปี 68 นะคะ
พร้อมกับเราสองคนกับงานมหกรรมอาหารที่มีแต่ของกินของอร่อยกว่า 100 ร้านค้า 1,000 เมนู
เราอยู่กันที่ชั้น1เซ็นทรัลศาลายาค่ะ ตามเราสองคนกันได้เลยนะคะ ร้านนี้ค่ะ ต่อแถวทุกวันนะคะ ร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมในเกาะอันนี้เยอะขนาดนี้แต่3ถุงร้อยใช่ไหมคะจริงเหรอข้าวเกรียบคุณเด็ดยังไง
ใช่ ก็คือของเราเนี่ยจะทอดใหม่ๆทุกวัน น้ำมันเราเปลี่ยนทุกวัน เก็บไว้ได้นานไม่ต้องกลัวหืด ไม่ใส่ผงชูรส ไม่มีเนื้อสัตว์เจมังสามารถทานได้เลยค่ะ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะ น้ำพริกเขาอร่อยมาก
ใช่
อันนี้เป็นตำครกแตกนะคะ
ใช่ค่ะ มีสองรสชาติค่ะ มีน้ำพริกเผากุ้งแล้วก็น้ำพริกเผาไข่เค็มค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะกี่บาท
อันนี้ถ้วยละ60 บาท
60 บาทโปรโมชั่นในงาน2ถ้วย100 บาทค่ะ บอกก่อนนะคะร้านนี้อร่อยมากต้องรีบไปนะคะกับข้าวเกรียบเห็ดหอมในเกาะนะคะ วันนี้คุณท็อปมาทั้งทีอยากให้กินอันนี้คุณท็อปขา
เขาแล้วไม่ต้องไปล่องใต้เลยเบญจรงค์โรตีชาชักปัตตานีมาเองอะค่ะ
นี่
ชาชักนี่ชักให้ดูเลยไหม
ได้เลยค่ะ
จริงเหรอแต่ว่าเขาบอกโรตีเด่นมากเพราะแป้งทำเองนะคะ
เขามี2แบบคุณท็อปขา
ใช่
แบบไหนบ้างคะบอกสิ
มันจะมีแบบนุ่มแล้วก็แบบกรอบ อันนี้จะเป็นแบบบางกรอบมีนมเนยด้านในค่ะคุณพี่
ค่ะ
ค่ะอันนี้อบไร้น้ำมัน
โอ้โหอบไร้น้ำมันด้วยนะคะเป็นโรตีที่ต้องบอกว่าราคาก็ดีด้วยเท่าไหร่คุณก้อง
กล่องกี่บาทคะ
60 บาทจ้ะ
อร่อยหอม
ไงหอมไหมคะอันนี้ก็โชว์ชาชักราคาชักชักแล้ว
แก้วละเท่าไหร่คะ29 บาท
29 บาทขอบคุณนะคะ อย่าลืมแวะมากินกันค่ะ
แล้วมาอิ่มหนำสำราญกับลิ้นติดโปรแฟร์ได้
ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 มกราคมนี้ที่ชั้น 1 เซ็นทรัลศาลายาค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์รีบไปเร็วเถอะ
วันนี้คุณโอ๊ตนัดมากินของหวาน เอ๊ะคุณโอ๊ตมีอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ยนัดมากินของหวาน
<laughs> มาเติมพลังกันนิดนึง
เช้าๆอย่างนี้เนี่ยมากินอันนี้เนี่ยโอ้มันชื่นใจมากคือ mixed berry
อ่าใช่ครับน่าจะเปรี้ยวๆเนาะ
เป็นน้ำปั่นของเขาอร่อยมากๆเลยของโอ๊ตเป็นอะไรคะ
ครับ ชาสดอันนี้จะเป็นชานมครับนี่สำหรับคนธรรมดาธรรมดานะชานมแบบนี้แต่ว่ารสชาติเนี่ยผมว่าดูจากฟองนมแล้วดูจาก
เออ อืม อืม
อื้อหือ ผมเป็นคนชอบกินชานมอยู่แล้วครับอันนี้เด็ดเลยครับสำหรับคนที่คอชานมนะ
เลิศมา อืม อืม อืมแล้วก็มาเป็นเค้กครับตอนเช้า
อ่าฮะ
นี่คือ
red velvet เนาะใช่ไหมครับที่ว่าอาจจะเคยเห็นกันแล้วแหละของผมเป็นช็อกโกแลตแล้วกันครับเป็นแมนๆขออนุญาตเลยนะครับอือหือ
อืม อื ม อ่า อันเนี้ยเหมาะมาก
ครับ
เป็นแบบว่าใส่รังนกแบบนี้มันเหมือนกับเป็นชานมรังนกเนาะเก๋มากๆเพราะพูดถึงรังนกโอ้แนะนำหน่อยเลยเผื่อคนอยากจะกิน
อืมใช่ครับ แทนชานมไข่มุก ได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ารังนกวันนี้มีโปรดีๆอะไรมา
นี่ไง บอกแล้วคนที่ชอบกินรังนกคือนี่ไง
ครับ
อ่ะยังไงคุณโอ๊ต
ใช่ครับจะเป็นรังนกบอลแบกนะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นพิเศษที่ว่าเป็นไซส์พิเศษมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวเป็นไซส์200 ml นะครับแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยพิเศษอยู่แล้วแน่นอนครับจะเป็นเซต18 ขวดเลยนะ3แพ็คเนี่ย1,290 บาทครับ
อ๋อ
ย้ำราคาอีกทีนะ18 ขวดไซส์200 ml 1,290 บาทและเฉพาะพี่ก้องเลยครับรายการนี้จัดส่งฟรีทุกเซตนะครับทุกท่านอยากได้1เซต2เซตก็จัดส่งฟรีหมดโทรเลยครับ020968777ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ020968777ครับสั่งรังนกบอลแบก200
อ่า
ml อย่างนี้เลยครับ
คุ้มมากๆแล้วบอกก่อนอันนี้นะคะเป็นรังนกนะคะไม่ใช่รังนกบ้านเลยเป็นรังนกของถ้ำด้วย
อืม ใช่ครับจะเป็นรังนก
มันต่างกันยังไงคุณโอ๊ตบอกอธิบายเลย
คือรังนกถ้ำเนี่ยครับเขาจะทำรังอยู่ในถ้ำธรรมชาติเนาะทางภาคใต้ของประเทศไทยครับทะเลไทยภาคใต้ของเราสวยเนาะอากาศดีทะเลดีอย่างเงี้ยครับนะครับ
อ่า อ่า จริงและอันนี้นะคะขวดนี้ใหญ่มากๆเลยเป็นขวดขนาดไซส์เลยคุณโอ๊ตบอกซิ
อืม อันนี้จะเป็น 200 ml ผมขออนุญาตเอาให้ดูเลยเป็นไซส์นี้นะธรรมดาเขาจะเป็น
นี่
42 ml ใช่ไหมพี่ก้องเนาะ75
อ่า
ml ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่รายการนี้ต้องใหญ่ครับเลยเป็น 200 ml แบบนี้เปิดให้ดูเนื้อ ข้างในนี่ต้องมีเสียงป๊อ่กอย่างนี้บอลแบกทราบกันอยู่แล้วครับว่าของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อข้นเนื้อแน่นแบบนี้เต็มขวดนะครับเราใช้รังนกแห้งนะครับจะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติ
นี อืม
2.8% นะนี่ผมตักให้ดูเนื้อเลยคนทานบอลแบกทราบอยู่แล้วครับว่าบอลแบกเนี่ยต้องเคี้ยวทุกคำอยู่แล้วและนี่จะเป็นเนื้อข้นๆแบบนี้เลย
อืม อ่ะ
นะครับ
แล้วบอกก่อนนะคะกินตอนเช้าก็ได้แช่ตู้เย็นไว้เอามากินแบบเย็นๆก็ได้ก่อนออกทำงานหรืออุ่นๆก็ได้ตอนคืนก่อนนอน
อืม ใช่ครับ ใช่ครับดีเลยใช่ทานได้ตลอดเวลาแล้วก็ทานได้ทุกเพศ
ได้หมดเลย คุณทำว่าคุณค้างไว้หรือไม่ค้างคืนไหมค้างปีไหม
อ๋อเป็น ด้วยความที่เราเป็นโรงงานผลิตครับเราผลิตไปขายไปแล้วเรามีการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนทำให้บอลแบกทุกขวดของเราเก็บได้2ปีโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยครับ
และสะอาดนะคะ
อืม
หวานน้อยบอกก่อนเลยนะคะและนี่คุณอิสลามกินได้ไหม
อ่าใช่ อ๋อแน่นอนครับโรงงานเรามีมาตรฐานครบครับร้านอันนี้มีพี่น้องชาวมุสลิมทานได้เลย ISO 22000 ครับที่เกี่ยวกับผลิตอาหารโดยตรงเรามีครบดังนั้นมั่นใจได้นะครับแล้วก็ เซตเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่าเราส่งฟรีให้ทุกเซตขวดแก้วซึ่งธรรมดาต้องมีค่าจัดส่ง 200ถึง300 อยู่แล้วแต่ว่าในรายการนี้ครับเฉพาะที่นี่เท่านั้นครับจะสั่งกี่เซต1เซต2เซต3เซตส่งไปไหนทั่วประเทศส่งฟรีทั้งหมดครับในราคา 1,290 บาท 18 ขวดแบบนี้เลย
โอ้โหบอกก่อนเลิศมากๆเลย
ครับ
บอกมากๆในช่วงปีใหม่พอดีเลยใช่ไหมซื้อ3แพ็คเนี่ยให้ได้3บ้านอ่ะคุณไปมอบให้เลยของขวัญปีใหม่เลยโทรเบอร์อะไรคุณโอ๊ตอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ จะคุ้มมากๆ 02 ครับ 0968777 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ 02 096 8777 ครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ @mmon1 ครับสั่งเลยครับรังนกบอลแบก200 ml ครับ
ขนาดนี้เลยค่ะ1คืบนี่ค่ะเห็นไหมบึ้มมากคุณโอ๊ตขอบคุณมากๆเลย
ใช่ ยินดีมากๆครับ
ตายแล้วอ่ะคุณโอ๊ตท้ายปีแล้วคุณโอ๊ตอวยพรผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของบอลแบกนะครับสำหรับท่านที่กำลัง ถึงจะสบายดีหรือว่าจะคนที่คุณรักแบบไหนก็แล้วแต่ครับ เราก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งตัวแทนละกันครับ ว่าเราอยากจะเป็นตัวแทนสิ่งดีๆคำอวยพรดีๆให้กับท่านทุกคนที่คนรักละกัน
อ๋อ
นะครับ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ชมรายการ
ครับ
Are You OK สบายดีหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีท่านเราก็อยู่ไม่ได้ต้องขอบคุณคุณโอ๊ตมากๆเลย
ครับ ครับยินดีมากครับ
คุณโอ๊ตเดี๋ยวเราเนี่ยกินเมื่อกี้เรากินเค้กกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราอยู่ร้านนี้กันต่อต้องขอบคุณร้านนี้เลยนะคะ Cool Roaster Cafe อยู่ง่ายๆเลยรามคำแหง24แยก28มีที่จอดรถสบายๆและร้านสวยบรรยากาศดีมาก
ดีครับบรรยากาศดีจริงๆครับอาหารก็อร่อยครับ
ดีมากๆเลย ค่ะอ่ะไปเจอหมอกล้องกระไดนะคะที่เขาทนระกำลำบากกันต่อค่ะ
<laughs>
ทางสภากาชาดไทยอะค่ะเรามีหลักสูตรอะไรในการดูแลผู้สูงอายุบ้างไหมคะ
อ๋อมีค่ะ โดยเฉพาะถ้าศูนย์ฝึกเนี่ยเรามี2หลักสูตรคือผู้สูงอายุดูแลตนเองกับการดูแลผู้สูงอายุอันเนี้ย18
อืม
ชั่วโมงนะคะแต่ถ้า
อ่า
อืม
จะเรียนมากกว่านี้ก็ฝั่งจุฬาเขาก็จะมี
อ๋อ
มากขึ้น
ครับผม
หลายสิบชั่วโมงอยู่
ใน 18 ชั่วโมงเนี้ยมีกี
มีกี่หัวข้อ
่โปรแกรมมีกี่เออ
โอ้เยอะมากเลยประมาณสัก 6 7 หัวข้อเช่น
เช่ นสมมุติว่าผมให้แม่ผมมา take course เนี่ยครับมาร่วมอบรมเรื่องการดูแลตัวเองเขาจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
โอ้
อันแรกเลยคือต้องประเมินว่า ภาวะของสภาพของตัวเขาเนี่ยเขาสามารถจะดำเนินกิจวัตรประจำวันอะไรได้เช่นการกินการแปรงฟันการแต่งตัวอะไรเนี่ยประเมินว่าเขาช่วยเหลือ
อืม อืม
อยู่ระดับไหน
ตัวเองได้หรือเปล่าระดับไหนอันที่สองพอประเมินแล้วก็ดูประเมินด้านร่างกายว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะสุขภาพอะไรบ้างแล้วก็
อืม
ครับ
จะมาเรียนรู้เรื่องโรค NCD โรค
อืม
อ๋อเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่าง
NCD มี 1 2 3 4 5โรคเหล่านี้ป้องกันยังไงหรือเป็นแล้ว
ๆเขาจะได้ ระวังไว้
จะดูแลตนเองยังไง
ครับผม
อืม
แล้วก็การรับประทานยาผู้สูงอายุมียารับประทานค่อนข้างเยอะ
เยอะบางคนเยอะเป็น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสอนหลักการรับประทานยา
กรรม
อื
เนาะคะหลาย
โหหลายเรื่องนะเนี่ย
มโอ้นี่น่ามาเรียนเนาะ
เรื่องมากเลย
มีอีกไหมครับ
หมายถึงว่าคนสูงอายุมาเรียนเนาะ
ม
หัวข้อีอื่นๆอ๋อก็อยู่ในนี้
เรื่องของการออกกำลังกายเรื่องอาหารแล้วก็สิทธิของผู้สูงอายุของประเทศอะ
ที่ต้องได้รับ
กฎหมาย
กฎหมายเกี่ยวกับ
อุ้ยอัน
เออ
หรือพ
นี้น่า
ดี
รบ
เรียนม
อ่ะ
อ๋อ
าก
ที่เกี่ยวข้องอะ
แสดงว่านี่ครบเนาะ
ใช
ครบหมดนะ
ครบ่ทุกเรื่องเลยค่ะ
ครบทุกเรื่อง
แล้วก็หากิจกรรมให้ทำได้ไหมครับ
แล้วก็ปฐมพยาบาลของผู้สูงอายุก็มีค่ะ
โอ้ใน18ชั่วโมงนี้หลาก
อ๋อ
ค่ะ
หลาย
อันนี้คือมีสองหลักสูตรอันนี้เนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมพอ
3 วัน3วัน คือตอนนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วเมื่อก่อนเสียนะคะ
อ๋อตอนนี้ฟรี
ตอนนี้เราจะทำฟรีแล้ว
รับสมัครที่ไหนที่ Facebook เหรอคะ
ได้เลยค่ะดูติดตามประชาสัมพันธ์ใน Facebook กับเว็บไซต์ของเราว่าหลักสูตรจะเปิดเมื่อไหร่
ขึ้นตรงนี้เลย
ค่ะแล้วเวลารับสมัครก็รับสมัครใน
ครับผม
Learning Platform
อ่า
ครับผมอันนี้คือในกรณีที่ผู้สูงอายุดูแลตัวเองส่วนใครที่จะเป็นคนไปดูแลคนอื่นเขาก็มีอีกโปรแกรมหนึ่ง
ก็สามารถที่จะเรียน
ค่ะ
ก็เข้ามาที่
ได้เช่นเดียวกัน
นี่เลยรายละเอียดข้างล่างนี้ได้
ได้เลยครบหมดเลย
ค่ะ
หมดเลย
ค่ะ
เพราะการดูแลเนี่ยเราจะเรียนเรื่องของให้รู้จักผู้สูงอายุการเปลี่ยนแปลงต่างๆแล้วก็รู้ว่าคนนั้นควรจะเป็นปรับตัวยังไงในการดูแลด้วย
อืม อืม
ครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทยแล้วก็ท่านผอ.สิริพรด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
มากเลั
บ
ค่ะ
ยนะคะเอาละค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองหรือว่าจะเป็นการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านด้วยค่ะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับรายการ
ค่ะ
Are You OK? วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ดูทีวีกด 3 ดูมือถือกด3 plus สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การปฐมพยาบาลเราต้องรู้ก่อนว่าคืออะไร มันคือการช่วยเหลือเบื้องต้นเลยเมื่อเราไปเจอผู้ประสบเหตุ
อันนี้จะเป็นเรื่องของการห้ามเลือดก่อน ที่เราก็ไปหาผ้ามานะคะ
ช่วยผมด้วยครับ
กดห้ามเลือดนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีการขยุ่มนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีพื้นผิวในการที่จะซึมซับเลือดได้นะคะ
ครับผม